จริงป่ะจริงไหม จริงไหมโน มึงอย่ามึงอย่า ร้องไปเถอะไอ้ไม่เกี่ยวกู ไม่สนใจหรอก
ผมมีสตินะ นะฮะบางครั้งเนี่ย บางที การที่ผมไปแสดงอะไรเนี่ย คุณเชื่อไหมว่าแต่ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากว่าบางทีเนี่ย ผมต้องทำให้เขาเกรงบ้าง นะครับ นะฮะอย่าอย่าไปพูดเรื่องเด็กเลยเรื่องเรื่องเรื่องพฤติกรรมเขานะ
ค่ะ
แต่ว่าบางเรื่องเนี่ยต้องเกรงเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยผมรู้อะไรมันจะเกิดขึ้นแล้วกัน นะ
ถ้าที่ผมอยู่แต่ก่อนคือไม่ตีครับ
อ่า แล้วคลิปที่มีคลิปถูกทำโทษแล้วใช้คำพูดค่อนข้างแบบกูกูมึงมึงเลยอ่ะในส่วน
อันนั้นคือตอนที่เขาตีเด็กเพราะว่าเขาเด็กทำผิดครับแล้วเขาก็คือโมโหมาก
เด็กทำอะไร
แบบทำผิดกฎนะครับตอนนั้นคือแบบ ลงไปเล่นน้ำเงี้ยครับ
เล่นน้ำที่ไหน
ที่แม่น้ำ
กฎมีอะไรบ้างในบ้านที่ห้าม
อืมมันเยอะครับผมก็จำไม่ได้ ใช่
เช่นเช่น
แล้วก็ห้ามเล่นน้ำครับโดดห้ามเล่นน้ำโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ห้ามเล่นน้ำโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตน้ำหมายถึงน้ำในสระหรือน้ำแม่น้ำ
ครับ ทั้งคู่เลยครับ
ทั้งคู่เลย คือถ้าฝ่าฝืนไปปุ๊บ
ก็คือเขาทำโทษ
โดนตีกันกี่ที
ก็ ไม่เยอะครับ
เขาเขาช่วยดูแลอะไรบ้าง
ทั่วไปอะแบบ ตักเตือนเวลาก็ถึงเวลาทำเวรอะไรถึงเวลาที่เขากำหนด
เด็กไม่ได้หมายถึงทุกคนไปนะ ซ้ำๆซ้ำๆนะ บางทีก็คนนี้ไม่อยากไป วันนี้ติดเพื่อนที่นี่ วันนี้ อยากจะเล่นที่นี่ นะครับก็ก็ก็ไม่ได้ไปแล้วก็บางคนเนี่ยที่บอกว่าไปอะไรต่างๆเนี่ย เพิ่งไปสอง เพิ่งไปสองสามวันเอง บางคน
ที่บอกว่าได้ค่าแรงแค่สิบบาทอันนี้ยังไง
ไม่ไม่สิบบาทไม่ใช่อะมั้งไงไม่ใช่หรอก เออไม่อยากพูดเลยนะ <laughs> ไม่ใช่หรอก <laughs> นะ
แต่จริงๆแล้วครูให้ค่าแรง
ไม่
หรือว่า
มันผมไม่ได้คิดเป็นค่าแรงผมคิดว่าเป็นรางวัลเป็นค่าขนมถ้าเกิดว่าเป็นการใช้แรงงาน
ค่ะก็เป็นค่า เด็กตามไป ค่ะ
ผมก็ต้องรู้สิว่า ว่า เฮ้ยมันมันมันไปจ้างเด็ก เออ เป็นเดือนเป็นอาทิตย์ อะไรเงี้ย มันไม่ได้เป็นวัน เอ่อค่าจ้างอะไรเงี้ยอ้าวค่าจ้างเงี้ยมันไม่ได้แล้วตกลงกับเด็กว่าเป็นค่าจ้างเงี้ยมันไม่ได้ ผมก็รู้แต่ว่านี่คุณอย่าลืมว่าเด็กเด็กสนิทกับผมนะ นะแล้วก็เขาเรียกผมพ่อนะ นะฮะ แล้วก็ เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า เด็กเด็ก เด็กอยากไปก็ไปไม่อยากไปก็ไม่เป็นไร เออ อยากไป โดยที่ผมจะต้องไปดูแลเขาเป็นพิเศษ บางทีบอกกลับก่อนได้ไหมเขาไม่กลับก็ไม่ได้ว่าอะไร
ค่ะ
คือมันเป็นเรื่อง ผมว่ามัน ผมรู้สึกว่ามันเป็นผมรู้สึกเด็กเป็นลูกหลานนะครับ
แล้วเอ่อ ที่บอกว่าใช้แรงงานพวกเราฟรีให้ไปทำรีสอร์ทแล้ว โดยไม่จ่ายค่าจ้างไม่จ่ายค่าแรงเลยอันนี้มันเรื่องจริงไหม
ไม่จริงครับ
คือข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงคะ
คือเขาก็จ้างพวกผมเอาครับ แล้วบอกให้ไปช่วยหน่อย
อ่าได้ค่าจ้างวันเท่าไหร่
หกสิบครับ ประมาณตั้งแต่ไปตั้งแต่เก้าโมงถึงประมาณเที่ยง แล้วก็ไปตั้งแต่บ่ายหนึ่งถึงประมาณห้าโมง น่าจะแปดคนแรกครับ
แปดคนแรก
เขาน่าจะกล่าวหา
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ก็ยังหญิงชายครับ
ทั้งหญิงและชายเลยอายุกันเท่าไหร่
เกินสิบห้า
ตอนที่หนีออกมาเนี่ยคือ
ก็คือหนูไม่ได้มีบัตรประชาชนไม่ได้มีเอกสารอะไรเลย หนูก็เคยขอเขา เขาก็บอกว่าไม่มีไม่รู้เหมือนแบบไม่สนใจอะค่ะ
ค่ะ
เวลาหนูไปโรงเรียนไปอะไรหนูบอกหนูต้องใช้เอกสาร เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรเลยมีแค่ชื่อกับนามสกุลอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ผมยืนยันว่าที่เนี่ย พยายามให้เด็กทำบัตรประชาชน นะ อันที่หนึ่งคือเด็กที่ไม่มีใบเกิดก็สืบถ้าสืบรู้ว่าอยู่โรงพยาบาลอะไรถึงขนาดว่าแม้เด็กจะสิบปีสิบเอ็ดปีแล้วก็ทำเรื่องไปขอ ใบ เกิดแหละแรกๆที่โรงพยาบาล ก็เคยทำสำเร็จ ถ้ารู้โรงพยาบาล แล้วหมอที่นั่นค้นให้ผอ.ค้นให้ นะฮะแล้วก็นำไปสู่ถึงการทำบัตรประชาชน อันที่สองก็คือพ่อแม่บางคนก็ รู้ว่าเราเนี่ยไปทำบัตรประชาชนเนี่ยยากมาก เพราะไม่ใช่พ่อแม่ นะ บางทีก็ได้ บางทีส่วนใหญ่ก็จะ ไม่ยอม พ่อแม่บางคนก็พาไปทำ นะครับ อันที่สามเด็กบางคนเนี่ยพ่อแม่ไม่ให้อะไรเลย นั่นเกิดเรื่องอะไรก็ไม่ให้เลยเลย แล้วก็ย้ายที่อยู่ไปนู่นไปนี่ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง นะครับ มันก็มีเด็กบางคนที่เราไปขอเข้าทะเบียนกลาง นะครับ อันที่สี่ถ้ามันเกิดว่า เขาเองเนี่ยไม่ได้อะไรเลย นะ ไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเขาขอ ให้เราทำหนังสือให้เราก็ทำให้ รับรองว่าเขาเคยอยู่นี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 ่วัน นะฮะ โดยประมาณแล้วก็แนะนำให้เขาไปนี่ ไปขอให้ใครรับรองให้ในพื้นที่ นะฮะเราก็แนะนำเมื่อเขาโตแล้วครับ
เคยมีครูผู้หญิงคนหนึ่งแต่เขาออกไปแล้วค่ะเขาเคยถามเขาเขาบอกว่า เคยให้เด็กอะออกไปกับผู้ปกครองแต่ทีเนี้ยผู้ปกครองอะไม่เอาเด็กมาคืน
อ่า
เขาก็เลยไม่ให้ออกไปแต่จริงๆแล้วในมุมหนึ่งก็เขาเป็นแม่ลูกกันเนาะ
อืม
เนี่ย
ก็เป็นสิทธิ์ของเขา อืมอืมอันนี้ก็คือแปลว่าตั้งแต่อยู่ยาวมาเนี่ยคือเพราะว่าเอาลูกออกไปไม่ได้ก็เลยลูก
ใช่ ใช่ค่ะ ก็พ้นวุฒิภาวะครูผู้หญิงเขาพูดกับหนู
อืม
ต้องเด็กพ้นคือเอามาเข้ามาแรกๆอะที่เอามาฝากเขาบอกว่าถ้าแม่พร้อมเมื่อไหร่มาเอาได้เลย
อืม
แต่พอแม่พร้อมเขาก็ไม่ให้ออกไปเขาบอกว่า เด็กเรียนอยู่
เด็กไม่เคยเห็นหน้าเลยอย่างเงี้ยสมมุตินะ แล้วเราถามเด็กว่าหนึ่งก็คือ เคยเห็นหรือเปล่าบอกไม่เคยแล้วอยากจะกลับไปไหม บางทีเด็กบอกว่ายังไม่อยากกลับ ยังเพราะว่ายังไม่ยังไม่ไม่เคยคุ้นตรงนี้ มารับแทนผู้ปกครอง อันที่สองถ้าเป็นผู้ปกครองเราก็จะคุยทำความเข้าใจแต่ถ้าเขายืนยันว่าจะกลับเราก็ให้กลับ
ค่ะ
อันที่สามก็คือบางทีมันเป็น ไม่ใช่ผู้แทนชอบธรรมอะนะ อัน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 นี้ต้อง ต้อง ต้องดูรายละเอียดเป็นรายๆอ่ะมัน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 ไม่เหมือนกันทุกรายหรอกนะ
ค่ะไม่เหมือนกันทุกรายก็คือว่าถ้าผู้ปกครองยืนยันว่าจะขอเอาลูกกลับก็คือกลับได้ไม่เคยมีการกัก
โถถ้าเขายืนยันถ้าเขายืนยันนะ
ค่ะ
ไม่ได้ต้อง ถ้าเขายืนยันเนี่ยกลับทุกรายอ่ะ สามสิบกว่าปี ที่ผ่านมา มูลนิธิ ไม่เคยได้รับเงิน หรือขอเงินสนับสนุนจากรัฐ แต่ได้เสียภาษี ตาม ความเป็นฐานะความเป็นพลเมือง ปกติกองทุนต่างๆก็ไม่เคยขอเข้าไปทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีหรอก ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียน นะ ที่ได้รับการสนับสนุนเป็นรายหัว
ตัวเล็กๆครับ
มาหาเพื่อนเฉย
เอาเกินสิบเจ็ดปีก่อนบางทีทั้งที่บ้านก็ยังไม่พร้อมจะดูแลบางเรื่อง
ค่ะ
บางเรื่องนะ เออบางทีเขาก็เขาก็บอกผมว่าเขาไปก็ไม่กี่วัน มันอย่าไปพูดเลยเรื่องเด็กนะ เอาเป็นเรื่องอายุแล้วกันว่าเขาไม่พร้อมแล้วกัน
ค่ะ
เรื่องเรื่องเรื่องทางบ้านอันที่สองคือ ที่ต่ำกว่าบางทีเราเลือกไม่ได้ เข้าใจไหมฮะคนมาที่มาขอความช่วยเหลือเราเลือกไม่ได้ นะครับแต่ว่า เออ เราชี้แจงไปแต่ว่าเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยว่ามันมันมันอาจจะ เราอาจจะขาดด้อยบางอย่างตาม เงื่อนไขใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตามเงื่อนไขก็เราก็ต้องยอมรับสภาพ
ได้เคยชี้แจงไปกับคนที่เขามาตรวจทุกครั้งไหมคะ หรือว่ารายปีไหมคะว่าเอะเหตุผลที่รับเด็กอายุต่ำ
ไม่หรอกคือคือคือไม่เป็นไรหรอกครับตอนนั้นมันเงื่อนไขหนึ่ง
ค่ะ
ผมเข้าใจหมดนะตอนนี้มันเงื่อนไขหนึ่งผมเข้าใจหมดอันนี้เรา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 อย่าไปย้อนหลังแล้วก็บอกว่ากรรมการยังไงคุณทำยังไงผมว่าไม่มีประโยชน์หรอกนะครับเอาเป็นว่า
ค่ะ
เมื่อคำสั่งมาตอนนี้ ก็ก็ปฏิบัติตามไป สถานที่ตรงนี้มันมัน มันก็ยังเป็นประโยชน์ในหลายๆด้านอยู่ นะทั้งคนที่มาฝึกงาน นะ ทั้งคนที่มาดูงาน ทั้งคนที่มาคุยข้อมูลการที่เราจะไป จะทำอะไรต่อเนี่ย ต่อไปเนี่ย นะ มันก็คงจะต้อง กรรมการก็จะต้องมี มีบทบาทตรงนั้นจะต้องเป็นเป็นการหารือของกรรมการ ผม ผมเรียนจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อทรัพย์สินต่างๆเนี่ยมันเป็นของมูลนิธิ นะครับมันเป็นของมูลนิธิ ฉะนั้นกรรมการก็จะต้อง ดูว่ากิจกรรมอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์